มันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะ อ๋อ มันคานเหรอ มันคานเหรอ อืมอืมอืมมันคานมาเลยนะ มันคานเหรอ โอ้ มันคานเหรอ โอ้ มันคาน มันคานมา มันคานมาเลย คานมาเลย คานมาเลย คานมาเลยเร็วเร็ว อีอี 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 เย่เย่ อีอียิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหวาน อีหล่อ ยิ้มหวานหล่อหน่อย อีอี อีอี Atom มันมาที่ไหนเนี่ย Atom มันมาที่ไหน โอ้ลมพัดหัวเถิกออกเลยนะ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
อ่า ร้องไหมอ่ะ เออ อะไรอ่ะ ลุกขึ้นยืนดิรอๆอย่ามาทำตาเหล เว้ย
ยืนยืนยืน
ยืนยืนดีๆยืนดี ยืนดีๆ ยืนดีๆเออโอ้รอนะ เออเย่ ได้ได้ได้อย่าลุม ยืนยืนฮึบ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 เร็ว
นี่ฮึบ
ฮึบเลยฮึบ ฮึบ ฮึบ อืมอืม อืม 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 อืม
นี่เลย
อืมเออเก่งตบมือให้มันหน่อย